สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ติดตาม YouTube สวนตาก้านนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาแนะนำพันธุ์ทุเรียนอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ โบราณนะครับ กบทองคำกบทองคำนั้นเป็นทุเรียนเบา เป็นลูกของการะเกดลักษณะใบจะเรียวยาวนะครับ ลูกจะไม่ใหญ่มาก แต่เนื้อสีเหลืองเข้ม นะครับ รสชาติหวานจัดมันจัด นะครับ กบทองคำนั้นมีส่วนผสมของการะเกดอยู่ในนี้เต็มตัว ไม่ว่าจะสีหนามลูกนะครับลักษณะจะไม่เหมือนอันอื่นก็คือสีหนามจะออกแดงๆนะครับ เป็นทุเรียนที่อร่อยพันหนึ่งเดี๋ยวเราไปตัด กบทองคำกันนะครับ เอาละครับ สำหรับกบทองคำนะครับ ที่มีลักษณะหนีจากการะเกดที่เรียกว่ากบ เนื่องจากลักษณะของกบนั้นจะต้องมีภูแป้วหนึ่งภูนะครับ หลังจะโกงๆนะครับ จะมีภูเต็มนะครับ ลักษณะอย่างนี้ คล้ายๆโบราณเขาเรียกคล้ายๆกบ นะครับ ลักษณะเหมือนกบธรรมชาติเนี่ยแหละครับเขาเลยตั้งชื่อกบ แต่จริงๆแล้วทุเรียนพันธุ์กบนั้นมีข้อดีก็คือจะเป็นทุเรียนที่เนื้อละเอียด นะครับ หวานมันเหนียว นะครับ กบนั้นมีหลายสายพันธุ์นะครับ กบในเมืองนนท์นั้นมีมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ สายพันธุ์นะครับ พันธุ์ที่เรามีอยู่ในสวนเนี่ยก็ประมาณเกือบยี่สิบกบ ยังมีกบตาเต่าหรือกบตาเท่า กบชายน้ำ กบพิกุล นะครับ พันธุ์เหล่านี้นะครับเป็นพันธุ์นนท์ดั้งเดิม ยังมีอีกหลายๆพันธุ์ที่น่าสนใจ นะฮะ แล้วก็อีกอันนึงพิเศษนะครับสำหรับต้นนี้ นะครับ กบทองคำต้นนี้เป็นทุเรียนพระราชทานจากองค์สมเด็จพระเทพนะครับ เราได้รับมาตั้งแต่ตอนหลังจากน้ำท่วมนะครับ แล้วเราปลูกถึงวันนี้ปีนี้ เพิ่งสอนเป็นเป็นปีแรก ปีนี้ก็มีเยอะครับ แต่เราเลือกตัดออกเพราะว่าทุเรียนเพิ่งสอนเป็น เอาไว้แค่ สองสาม ลูกพอ เอาไว้น้อยๆ คุณภาพเนื้อจะได้ดีนะครับ อันนี้ลูกเล็กๆนะครับ ดูสีเนื้อนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนที่มีความหวานความมันเนื้อละเอียดมากนะครับ มีซีลบางๆอยู่ที่เนื้อ อันนี้คือคุณภาพของทุเรียนนนท์ เห็นไหมฮะ เม็ดลีบ เนื้อหนาพอประมาณ นะครับ เหนียว หวานมัน เนื้อจะหอมมากครับ เป็นเนื้อทุเรียนที่หอมมากกว่า คือถ้าถ้าเป็นทุเรียน ตระกูลทองสุกที่มีก้านยาวเกี่ยวข้องจะไม่ค่อยหอม แต่อันนี้การะเกดจะหอมแบบ หอมมากครับนะครับทุเรียนออกจากสวนตาก้านทุกลูกนะครับจะมีใบรับประกันคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านหลังนะครับ คิว อาร์ Code นะครับสำหรับท่านต้องการสแกนหาข้อมูลเว็บไซต์ทุเรียนนนท์ ดอท คอม หรือสวนตาก้านจะมีข้อมูลเกี่ยวกับพันธุ์ทุเรียนหลาย สิบพันธุ์ให้ท่านได้ศึกษานะครับทุเรียนนนท์นะครับรับประกันโดยสวนตาก้านลูกละสองกิโลนะครับถึงสี่กิโลนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หก ห้า สาม เก้า สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ไม่ได้ติดต่อมาทางโทรศัพท์ก็เข้าไปในเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ของเราทุเรียนนนท์ ดอท คอม นะครับไปดูหน้าเว็บได้ว่าเรามีทุเรียนอะไรกำลังจัดจำหน่ายนะครับท่านที่ติดตามอยู่แล้วก็จะรู้ดีว่า เราเรามีลงอยู่ตลอดเวลานะครับเราจะมีข้อมูลเกี่ยวกับพันธุ์ต่างๆของนนทบุรีให้ทุกท่านได้ศึกษาท่านที่อยากจะปลูกทุเรียนให้ดีปลูกทุเรียนขึ้นสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องเตรียมตัวคือการศึกษาสายพันธุ์ศึกษาว่าทุเรียนอันไหนอร่อยขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ